วันนี้อิงพาท่านผู้ชมไปถึงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาพักแล้วก็มาสัมผัสกับบรรยากาศของโรงแรมที่เรียกว่าเป็นระดับ World Class Destination เรียกว่า 5 ดาวของจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่คือโรงแรม Anantara ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่นี่เขามี Welcome Drink ซึ่งพิเศษมากนะคะ เป็นน้ำตะไคร้ซึ่งหอมและไม่เหมือนใคร แต่ตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสส่วนที่เรียกว่าเป็นเสน่ห์ของโรงแรมกันดีกว่าค่ะว่าที่นี่มี signature อะไรที่แตกต่างจากโรงแรมอื่นในเชียงใหม่ โรงแรม Anantara ได้นำสถานกงสุลเก่าของอังกฤษนะคะมาออกแบบโดยสร้างตึกเป็นรูปตัว L นะคะล้อมรอบสถานกงสุลและก็ขนานไปกับลำน้ำปิงทำให้เราเห็นทิวทัศน์ธรรมชาติที่งดงามของลำน้ำปิงในยามเช้าด้วยค่ะ โรงแรมเนี่ยมีทั้งหมด 4 ชั้น 84 ห้องนะคะ ทุกห้องจะมีระเบียงส่วนตัวที่หันเข้าออกแสงสว่างนะคะ แล้วก็มีทิวทัศน์ของริมน้ำปิงสุดลูกหูลูกตาให้ได้ชมด้วยค่ะ อีกหนึ่งมุมผ่อนคลายค่ะ Anantara Signature คุณอาจจะมาเลือกสปากลิ่นหอมๆนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ 90 นาทีกับการบำบัดอโรมาเพื่อคลายเครียด ในห้องรีสอร์ทเนี่ยมีบรรยากาศแบบทั้งภายในและก็ภายนอกอีกเลือกนั่งภายนอกนะคะเพราะได้สัมผัสบรรยากาศของลำน้ำปิงค่ะ วันนี้ทางโรงแรม Anantara เขาบอกว่าถ้ามาแล้วต้องสั่งแบบนี้เลยค่ะ เมิร์กติก้าก็คือไก่ย่างแบบอินเดีย หรือเมิร์กบัคคานีที่เป็นผักแบบอินเดียนะคะ ทานกับนานก็คือแป้งซึ่งแบบนุ่มๆแบบนี้นะคะ กับข้าวซึ่งเป็นข้าวแบบว่าเขาใส่นะคะสมุนไพรเยอะแยะทีเดียว อีกหนึ่งทริปถ้ามาเชียงใหม่นะคะ มานอนที่ Anantara แล้วก็มาสั่งเมนูอาหารแบบอินเดียนนะคะ แล้วก็มี soft drink แบบ colonial ซึ่งอิงคิดว่าประทับใจไม่รู้ลืมแน่นอนค่ะ